Dr.master แบรนด์ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ Medical Grade ของคนไทย กับการยกระดับสารสกัดของสมุนไพรไทย ที่ผ่านการวิจัยและพิสูจน์ได้ว่าแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด ได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญด้านการปลูกผม อย่างโรงพยาบาล Masterpiece ได้จัดงานเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ The Master of Hair Solution by Dr. Master ที่ห้องสเตเดียมชั้น 3 โรงพยาบาล Masterpiece พร้อมเปิดตัว 2 พรีเซนเตอร์คนดัง หนิงปณิตาพัฒนาหิรัน และมดดำคชาภาตันเจริญ ที่จะมาเป็นมาสเตอร์ตัวจริง สร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะครับ
ค่ะดาวในฐานะของตัวแทนโรงพยาบาล Masterpiece นะคะหรือบริษัท Master Sci จำกัดมหาชนที่ได้ร่วมมือนะคะกับทาง Removate นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว Twinkle Star และเราก็มีชื่อบริษัทใหม่นะคะที่ชื่อว่า Metaverse เนี่ยตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าคอนเซ็ปต์ของเราค่ะคือความจริงใจเนาะแล้วก็การที่ผู้บริโภคใช้แล้วเนี่ยค่ะสามารถเห็นผลได้จริง ก็จากการที่เราเลือกค่ะพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่มดดำก็ตามหรือว่าเป็นพี่หนิงก็ตามเนี่ยทุกท่านจะทราบดีอยู่แล้วว่าพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยถ้าไม่ได้ลองใช้จริงนะคะไม่ได้เห็นผลกับตัวเองเนี่ยก็จะไม่ยอมรับในเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์อย่างแน่นอนค่ะ
ในส่วนของความพิเศษของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ล่ะคะ
ค่ะสำหรับเมย์นะคะในฐานะRevomed Group โรงงานผู้ผลิตต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ base มาจากงานวิจัยที่เป็นนวัตกรรม แต่สิ่งนั้นเนี่ยไม่สำคัญเทียบเท่ากับการที่เราทำ testimonial กับกลุ่มผู้ทดลองใช้จริง และทั้งสองท่านเนี่ยก็คือกลุ่ม testimonial ที่เข้าร่วมการทดลองร่วมกับทางโรงพยาบาล และผลลัพธ์เชิงประจักษ์ได้ผลลัพธ์ที่เรียกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะคะ ลดการหลุดร่วงได้ดีนะคะ ผมงอกใหม่ แล้วก็กระตุ้นสเต็มเซลล์ในเรื่องของกลุ่มที่เป็นผมหงอก ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ร่วมกับศูนย์ วิชาการของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์และได้ผลิตภัณฑ์กลายมาเป็น Dr.master ที่เป็น Hair Solution ที่ครบ มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอยู่ 4 ตัวค่ะทำไมถึงเป็น 4 ตัว เพราะสิ่งใดสิ่งหนึ่งคงไม่สามารถตอบโจทย์ทุกปัญหาที่เราพูดมาทั้งหมดนี้ได้ เพราะฉะนั้น Dr.master เลยเป็น solution ในการแก้ปัญหาที่มีผลิตภัณฑ์ต้นแบบนำร่องอยู่ 4 ผลิตภัณฑ์นี้ แล้วก็ผลลัพธ์จากการเก็บกลุ่มตัวอย่างที่เราทำการวิจัยร่วมกับโรงพยาบาลและมหาวิทยาลัยจุฬานะคะในศูนย์ วิชาการของคณะเนี่ยทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เชื่อว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เข้าสู่ตลาด มี winning zone ที่ชัดเจน และทำให้ผู้บริโภคได้รับผลิตภัณฑ์ที่ผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะ ผลลัพธ์ที่จริงใจ แล้วก็ส่งมอบคุณค่าของ Hair Solution ให้กับตลาดได้ค่ะ
สิ่งที่เราแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆหรือสินค้าตัวอื่นๆอะไรเงี้ยคืออะไรอะ
หลายคนพูดคำว่านวัตกรรมบ่อยมากถูกไหมคะ แต่สิ่งเนี้ยข้อแรกเลยก็คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลของ Masterpiece ที่เป็นศูนย์ hair ที่เขาร่วมวิจัยด้วย ผนึกกำลังกับเรื่องของงานวิจัยของจุฬา มันมี base งานวิจัย แล้วเรายังมาทำ clinical study internal อีก ดังนั้นมันเป็น double action รวมถึงเรียกว่า r e v o m a d e Group นะคะ เมย์ก็เชื่อว่าเราไม่เป็นสองรองใครเรื่องของการผลิตนะคะ จึงทำให้เรียกว่าทั้งกระบวนการงานวิจัยที่ดีนะคะ ผลลัพธ์ที่ดี โรงพยาบาลที่ดี มีคุณหมอคอยมอนิเตอร์ เรียกว่า Doctor Recommended ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ จึงเชื่อว่า ไม่มีที่ไหนทำได้ดร
ใช่
Master ค่ะ หนูยังไม่เห็นในตลาดเลยว่ามันจะครบทุกองค์ประกอบขนาดนี้ และที่สำคัญสองท่านนี้ เป็นสองท่านที่มีข้อตกลงว่า ฉันขอไม่มีสคริปต์
อ่า
ไอ้ทุกอันที่คิดเองเนี่ย ก็คือคิดร่วมกันก็คือด้วยความที่รู้จักกันทั้งคู่ โดยเฉพาะพี่มดดำเนี่ยคือตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์ เยเมฉันไม่เอาสคริปต์นะเออฉันไม่มีสคริปต์นะเพราะพี่มดดำเป็นคนที่ไม่มีสคริปต์และจะมาบังคับให้พูดในสิ่งที่แบบ
ไม่เชื่อ
ฉันยังไม่อินอ่ะเขาก็จะไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือความจริงใจตั้งแต่พรีเซนเตอร์แล้วก็ผู้เรียกว่าร่วม develop มาด้วยกันนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลอย่างพี่ดาวเองเนี่ย โอ้โห masterpiece เนาะเรารู้อยู่แล้วว่าโรงพยาบาลศัลยกรรมที่แรกแล้วพอเขามาเจาะกลุ่มผมกลุ่ม hair แล้วพอมาจะทำอะไรสักโปรเจกต์หนึ่งอ่ะเขาเมย์ใช้คำว่าเขาตระหนักมากกว่าเรา เพราะว่าชื่อเขาก็ยิ่งใหญ่เกรียงไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ว่ามันคือ solution ที่ complex ที่สุด แล้วก็เป็น แบรนด์เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าจับตามองตั้งแต่เปิดศักราช 2025 เลยค่ะ
อ่ะพรีเซนเตอร์ของ
ปังมากคุณมดดำ
นะ ตัวมดดำเองน่าจะเป็นคนจับเขาสองคนมาเจอกันด้วยไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ถูกถูกใช่ใช่
ด้วยความที่เราก็รู้จักหมดทุกคนก็บอกว่า ครั้งแรกเลยจริงๆจุดเริ่มต้นเลยมันเกิดจากรายการแฉเนี่ยแหละฮะมี CSR ที่แบบว่าตอนนั้นให้ส่งคนมาที่แบบว่าใครไม่มีผมใครขาดความมั่นใจใครโดนน้ำร้อนลวกใครโดนน้ำกรดใครโดนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีผมเราจะปลูกผมให้ฟรีตอนนั้นเราแจกทั้งหมดกี่
10 เคสค่ะ
10 เคสปรากฏว่า10 เคสตอนนี้ถ้าสมมติคุณไปดูได้เขากลับมามีรอยยิ้มมากขึ้นปรากฏว่าเฮ้ยเขาดียากขึ้นแต่แบบว่าบางคนน่ะมันก็มีเคสก็ว่าปลูกผมทุกวันนี้มันต้องปลูกเนาะ แล้วบางทีมันก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเมย์ มันมีอะไรบ้างมั้ยงานวิจัยอะไรบ้างไหมที่แบบว่า มันทำให้คนที่ปลูกผมขึ้นมาแล้วผมมันแข็งแรงได้อะซึ่งวันนี้ทุกท่านที่ได้ไปอยากให้ลองใช้กันดูนะฮะนั่นก็คือความแตกต่างแล้วก็ตั้งแต่นั้นคุยกันมาเล่นๆก็สัก 2-3 ปี จนเกิดเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาจริงๆวันที่ยังเกิดโปรเจกต์ขึ้นมาจริงๆถาม CEO ทั้งสองคนเลยว่า มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แสดงว่าใช้เวลานานมากกว่าจะ
โอ้โ
นาน
ปั้นออกมา
ห
ค่ะนาน
เป็น
อ่า
มากนะคะ แล้วก็มีเบรกไปช่วงหนึ่งใช่
เบรกด้วยค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบว่าพี่ตอนแรกก็แบบเอ้ย อยากทำ เมย์อยากทำ hair อยู่แล้วเพราะเมย์รู้สึกว่า opportunity ในตลาดมันมี แล้วเราหลับตาเรานึกไม่ออกในเรื่องของ top of mind ของแบรนด์ผมที่แก้ปัญหา ไม่ใช่คำว่าแก้ปัญหานะคะไอ้ผมนุ่มผมสวยผมอะไรเราเจอถูกไหมคะแต่แก้ปัญหาจากเนี่ยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมงอกไวผมร่วงผมหัวล้านอะไรต่างๆที่เสริมกับการปลูกผมอะเมย์ว่า top of mind มันไม่มีในฐานะพวกเราผลิตแล้วก็อยู่ในตลาดเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมี
อืม
opportunity นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอะไรที่จะเหมาะสมเราก็เนี่ยได้พี่มดนี่แหละแล้วก็บอกอ่ะน่าก็เลยเป็นอะไรที่ได้เกิดขึ้นจริงๆมันก็เลยใช้เวลากันนานค่ะ
อืม ฮะ นานจริงๆฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่า กว่าที่จะตัดสินใจว่าโอเคละทำก็คือวันที่มี testimonial
ใช่
เรากล้าพูดว่าเราใช้ testimonial เยอะมากนะฮะ
เยอะ
ใช่ค่ะ
ทั้งที่แบบว่าคนที่ไม่มีผมจริงๆแล้วก็คนที่ผมร่วงจริงๆแล้วก็อย่างตัวมดดำเองเนี่ยผมยกกระบังทั้งวันน่ะนึกออกป่ะ20 ปีไม่เคยเปลี่ยนผมอะไรเงี้ยมันโดนทั้งหนีบแล้วมันก็ยิ่งไปกันเรื่อยๆอ่ะ
อืม
มันไปเรื่อยๆหัวมันเริ่มแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะมันเริ่มจะต้องแรงเงาขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะนึกออกป่ะ
ไม่อยากแลละ
แล้วด้วยกรรมพันธุ์ของตัวเองพ่อตัวเองก็
คุณสุชาติอะเหรอ
ใช่แม่น้องที่ก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าไหนลองเอามาใช้จริงๆซิว่าเป็นไงปรากฏว่ารูปผมมันขึ้นนะฮะถ้าสมมติจริงๆอันนี้คือมันก็มีรูปผมขึ้นคือไอ้สิ่งที่เราต้องแรงเงาเข้าไปเยอะๆๆอ่ะ มันดีขึ้น มันดีขึ้น แล้วก็แปลกทีมงานมดดำทุกคนลองดูได้วันนี้มากันเนี่ย
ใช่
มันจะเป็นหัวไข่ดาวกันหมดเลยอ่ะ รวมกระทั่งไอ้พอยต์ด้วยก็เป็นนะฮะซึ่งก็เลยบอกโอเคสรุปแล้ว testimonial ก็คือคนรอบตัวมดดำนั่นแหละจริงๆ
คือจริงๆในส่วนของหนิงก็ test มาตลอดก็คือคุยกันอย่างเงี้ยแหละค่ะมาก็อย่างที่มดดำบอกก็เกือบ2 ปีละ test มาตลอดแต่ว่าหนิงเองก็ใจร้อนเหมือนกันแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ เอาพูดตรงว่าเป็นพิธีกรแล้วนั่งสัมภาษณ์สินค้าหลายแบรนด์มากแล้วหนิงอ่ะจะไม่ค่อยเชื่อในการโฆษณาต่างๆที่พูดว่าร้านฉีดไปเลยเห็นไหมวันนี้คุณลุงกลายเป็นคุณพี่ซึ่งเราเป็นคนหนึ่งที่ผ่านการปลูกผมมาถึง2 ครั้งและผ่านทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น hair ร้านไหนดีต่อผมร้านไหนดีหนิงไปหมดทุกอย่างแล้วหมดเงินกับผมเนี่ยเยอะมากจนกระทั่งเกิดโปรเจกต์นี้แล้วเนี่ยมันช่วยให้หนิงสามารถที่จะกล้าเอาผมต่อของตัวเองที่ใส่ไว้แบบเรียกว่ามากกว่าผมจริงที่อยู่ในหัวค่อยๆออกไปทีละแถวทีละแถวทีละแถว แต่ว่าพอเวลาเราออกงานเราก็อยากจะสวยเป็นพิเศษเราก็อาจจะแบบใช้เป็นกิฟต์แทนอะไรเงี้ยแล้วมันแก้ปัญหาได้จริงแล้วมันทำให้เราไม่ต้องมานั่งทำงานตามสคริปต์ที่คนจ้างเราให้เราพูดแล้วยิ่งตอนนี้เราบอกเลยเนาะยุคสมัยนี้บางทีทำอะไรเนี่ยคนแรกที่จะโดนก่อนเลยคือพรีเซนเตอร์เรากลัวมากพูดเลย แล้วมันไม่คุ้มกับการเสี่ยงของชีวิตเราที่เราทำงานมาตลอดเราไม่ได้เป็นแค่ดารานักแสดงเราเป็นผู้จัดเราเป็นนักธุรกิจอีกมันคือความน่าเชื่อถือของเราทั้งหมดดังนั้นถ้าจะลงมารับสินค้าอะไรและมีส่วนร่วมในการทำสินค้าอะไรใดๆต้องดีมากๆจริงๆค่ะ
พี่หนิงพูดคำหนึ่งฉันจำได้พี่หนิงบอกว่าถ้าทำฉันต้องก้าวแหวกหัว จะจำได้ปะ
ใช่ต้องกล้าแหวกหัวจริงๆเลยนะ
ใช่ ถ้าของมันทำให้ฉันแหวกหัวได้ฉันทำ อันนี้คำนี้เขาพูดคำนี้ได้
ค่ะ แล้วซึ่งหนิงตัวหนิงเองหนิงก็ไม่ปฏิเสธนะว่าทุกวันนี้มันยังไม่ยังมีผมต่ออยู่บ้างบางๆแต่มันเอาออกน้อยลงมากอ่ะคือเราอย่ามาหลอกลวงคนว่าแบบเฮ้ยใช้อันนี้แล้วนะผมจะขึ้นดกดำนะจะเคยล้านเคย คือเราแก่ขึ้นเรื่อยๆเนาะแก่ขึ้นเรื่อยๆมันก็ต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลาเราก็ต้องมีตัวช่วยที่ดีแล้วก็ใช้ไปยาวๆอยากให้ทุกคนเปิดใจดูเพราะอันนี้เนี่ยคือมิติใหม่แห่งวงการผมเลยค่ะ
เป็นตัวเลือกใหม่ให้ผู้บริโภคเนาะ
นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะที่เป็นข้อแตกต่างเนี่ยคำว่า Dr.master อะค่ะโดยปกติถ้าเกิดพี่ๆดูผลิตภัณฑ์ต่างๆ มันไม่ใช่ว่าคำว่า Master จะใช้กับอะไรก็ได้
อืม
ค่ะอันนี้ใช่
ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีคุณหมอรับรอง มีโรงพยาบาลรับรอง มันจะมีเอกสาร paper ที่มากกว่าคนอื่นเยอะมากๆนะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นเราคงไม่กล้าการันตีโดยใช้คำนี้ค่ะ
ช่องทางในการถ้าสนใจค่ะอยากซื้อไปใช้อยากอะไรอย่างเงี้ยยังไงได้บ้าง
ทุกช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะที่โรงพยาบาล Masterpiece เองก็มีนะคะ
อืม
ทุกช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada TikTok Official เองของDr. Master Official ทุกช่องทางการจัดจำหน่ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีแผนในการวางอันนี้การตลาดที่คนอื่นพูดดีกว่านะ
อืม
แผนในการวางออฟไลน์ในร้านขายยา
ฮะ
ค่ะ
ทั่วประเทศด้วยค่ะ
ทั่วประเทศ
ก็จะมี partner อย่างวันนี้ที่มาร่วมด้วยก็จะมีมูฟาสนะคะที่เรียกว่าร่วมกันแล้วก็
ใช่
ค่ะ
นำร่องร้านขายยาเนื่องจากสินผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นงานวิจัยที่เป็น medical grade เนี่ยก็จะนำร่องด้วย
ค่ะ
Pharmac
ฟาแม็ก
นะคะแล้วก็มีนายคอนะคะที่อยู่ในกลุ่มบริษัทตลาดหลักทรัพย์ที่
ฟาร์แม็กค่ะ
อืม
ค่ะ
ร่วมจับมือไปกับเราตั้งแต่เรียกว่าร่วมทดลองมาด้วยกันแล้วก็ เรียกว่าอยากเป็นก้าวแรกไปพร้อมๆกันค่ะอย่างแชมพูเขาเริ่มที่490เอง
อืม
ค่ะ
แล้วก็งานวิจัยขนาดนี้ขวดใหญ่ขนาดนี้นะคะแล้วก็690ในตัวเซรั่มนะคะแล้วก็วิตามินอยู่ที่690โดยประมาณนะใช่ไหมราคาถูก
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ต้องหรอ
ใช่ใช่ถูก
ก็อยากให้ทุกคนลองทั้งเซตเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะอยากลองทั้งเซต
วันนี้ลองอยากให้พี่ๆทุกคน
จริงๆอยากให้พี่ๆลองจริงๆนะ
ลองจริงๆนะ
จริงๆใครได้รับไปอยากให้ลองแล้วลองนี่คือได้ทั้งต้องทั้งสระทั้งกินทั้งทานะ
แล้ว ใช่ แล้ว
ครบเซต4ตัวรับรอง
ใช่
ใช่แล้ว
นะ
อย่างน้อยประมาณ7 วันนะคะ
ดูข้อสังเกตขออนุญาตนะคะข้อสังเกตอะ
7 วันเนาะ
7 วันจะเริ่มเห็นผล
ลูกผมก่อน
ใช่
เราดูลอกคำนวณข้อแรกเลยผมร่วงลดลงตัวทำสีบ่อยๆผมร่วงเราจะลดลงหลังจากข้อลดการหลุดร่วงลงปุ๊บเนี่ยลูกผมจะขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะ
แล้วโคนผมมันจะอ้วนขึ้น
อืม
มันจะอวบอ้วนแล้วก็เราจะไม่เคยเห็นมหัศจรรย์ความลูกผมขึ้นได้เยอะขนาดนี้
อืม
เลยแต่รบกวนให้ใช้ครบเซต
ต้องครบเซตค่ะ
ต้องครบเซต
ขอความกรุณาให้ใช้ครบเซต
ค่ะ
ถ้ากล่องนึง หมดแล้วถูกใจซื้อต่อไม่ถูกใจไม่ต้องซื้อต่อจริงๆกล้าขอจริง
ค่ะ
โอ
ๆฉัน
แต่ว่า
เคค่ะ
เป็นเซลล์แล้วแหละตอนเนี้ย
อย่างหนึ่งของการใช้ครบเซตอะค่ะก็คืออยากให้พี่ๆอะค่ะใช้ต่อเนื่องสัก7 วัน
อืมอืมอืม
ใช่
นะคะแล้วพี่ๆจะเห็นผลหรือบางทีเนี่ยค่ะถ้าเกิดใครอยากลองทดสอบเนี่ยจริงๆของตัว Masterpiece เองอะค่ะพี่ๆลองมาส่องเส้นผมก่อนก็ได้แล้วหลังจากนั้นกลับไปใช้7วันแล้วมาส่องอีกทีนึงจะเห็นความอ้วนอย่างที่พี่เมย์
ลองอืม
อืม
ว่า
จริง
ใช่ค่ะ
มันจะเห็นความแตกต่างได้เลย
มันเลิศนะ
ค่ะ
ฮะ
มันเลิศมันเลิศ
พี่มดดำฝากเลย
ก็ฝากที่เรียกว่าวันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งก็คือความมั่นใจนะฮะอย่างที่บอกว่า โปรเจกต์นี้คือความมั่นใจล้วนๆว่ามันเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำอะไรก็ได้สิ่งที่ดีที่สุดที่จะออกมาแล้วก็มีการการันตีทั้งสองบริษัทยักษ์ใหญ่มัมเชื่อว่าเป็นสองบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยโรงพยาบาล Masterpiece ริโอเมดซึ่งแบบว่าเป็นบริษัทใหญ่ก็ได้มาร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ก็ฝากทุกท่านด้วยนะฮะ
หนิงมีอะไรฝากได้ไหม
ก็ต้องบอกว่า เปิดใจใช้แล้วจะรู้ว่าการเห็นผลจริงๆแล้วเรื่องผมไม่เป็นปัญหาสำหรับคนไทยแน่ๆถ้าอยู่กับ Dr.master ค่ะ
อืม